สวัสดีเพื่อนรัก ฉันคือเสียงของแผ่นดิน รู้สึกถึงพลังงานของฉัน ที่โอบรอบเท้าและขาของคุณ ฉันยินดีต้อนรับ กรุณาเข้าสู่ร่างกายของคุณ โดยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย จำไว้ว่าคุณถูกพาพลังงานของฉันไปด้วยเสมอ ฉันอยากอุ้มคุณเหมือนแม่ คุณเป็นหนึ่งเดียวกับฉัน เพราะคุณอาศัยอยู่ในร่างกาย และในขณะเดียวกัน คุณก็นำสิ่งใหม่ๆ ที่ไม่ใช่ของโลกเข้ามา มันคือแสงดาวของคุณ จิตสำนึกของคุณ ซึ่งเป็นของขวัญสำหรับระนาบแห่งการดำรงอยู่นี้ คุณนำชีวิตมาสู่โลกใบนี้ สำหรับฉันไม่ใช่ชีวิตทางกายภาพ แต่เป็นชีวิตภายใน คุณตั้งใจที่จะนำความตระหนักรู้และจิตสำนึกมาสู่สิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลก ตัวอย่างเช่น หากคุณมีสวนที่คุณชอบ หรือมีสัตว์อยู่ในบ้าน หรือรอบๆบ้าน คุณก็จะส่งพลังงานไปยังพวกมัน การเชื่อมต่อกับพวกเขา พวกเขารู้สึกถึงสิ่งใหม่ๆสำหรับพวกเขา พวกเขามีความงามและความไร้เดียงสาเป็นของตัวเอง แต่สิ่งมีชีวิตในธรรมชาติล้วนปรารถนาชีวิตภายในที่มั่นคงยิ่งขึ้น พวกเขาต้องการเติบโตและพัฒนาเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสติ แต่ละคนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เช่นเดียวกับคุณ และคุณกำลังช่วยเหลือพวกเขาด้วยการอยู่ที่นี่ พลังงานที่จะช่วยพวกเขาได้มากที่สุดคือ พลังแห่งความรัก ตัวอย่างเช่น ดอกไม้ในทุ่ง ไม่รู้ว่าสวยงามเพียงใด แต่เมื่อคุณมองดูด้วยความชื่นชมและชื่นชม พวกเขาจะรู้สึกจุดประกายในจิตวิญญาณของบางสิ่งที่ปลุกให้ตื่นขึ้น และนี่เป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์ของคุณกับคนทั้งโลก คุณเป็นเหมือนนางฟ้าที่ลงมาที่นี่ พร้อมกับคบเพลิงแห่งแสง แต่เมื่อคุณลงมายังโลก คุณได้ผ่านกระบวนการวิวัฒนาการที่ยาวนาน และฉันกำลังพูดถึงชีวิตมากมายที่นี่ ช่วงเวลาอันกว้างใหญ่ คุณสามารถจินตนาการได้เหมือนนางฟ้าออกจากสวรรค์ มันอาจจะสับสนและงุนงง เพราะนางฟ้าจะคุ้นเคยกับพลังแห่งความกลัว และการพลัดพรากเป็นครั้งแรก ดังนั้นถึงแม้แก่นแท้ของมันยังคงเป็นนางฟ้า แต่เมื่อถึงระดับที่มันเป็นอวตาร มันก็เหมือนเด็ก มีความแตกต่างนี้ และแม้กระทั่งช่องว่างขนาดใหญ่ ระหว่างสิ่งที่ผู้คนอยู่ภายในตัวตนของพวกเขา และวิธีที่พวกเขาแสดงออกในโลกสามมิติ เมื่อคุณมองดูโลกรอบตัวคุณ และวิธีที่โลกได้รับการปฏิบัติโดยมนุษย์ ดูเหมือนทูตสวรรค์ไม่ได้กำลังวิ่งอยู่บนโลกนี้ เป็นเหมือนเด็กสับสนที่หลงทาง และที่จริงแล้ว ฉันจิตวิญญาณแห่งโลก จะยอมให้อะไรมากมายจากเด็กเหล่านี้ คุณได้รับอนุญาตให้หลงทาง และประพฤติตัวไม่ดีในช่วงระยะเวลาหนึ่ง อันที่จริงมันเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางของคุณในการสำรวจวิธีต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณเองและต่อโลก นั่นเป็นเพราะจิตสำนึกของคุณมีพลังมาก มีเจตจำนงเสรี และความสามารถในการเลือก คุณต้องทำความคุ้นเคยกับความมืด และทำผิดพลาดก่อนที่คุณจะเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของแสง ตัวฉันเองเชื่อมโยงกับพลังงาน และพลังจักรวาล ที่ช่วยเหลือฉัน และเรารู้สึกว่าขั้นตอนใหม่ในการวิวัฒนาการของมนุษยชาติกำลังเกิดขึ้น เปรียบเสมือนส่วนหนึ่งของความเป็นเด็กของมนุษย์ ที่กำลังพัฒนาและฉลาดขึ้น เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แต่สถานการณ์ในตอนนี้ค่อนข้างวิกฤต และเมื่อถึงจุดหนึ่ง เด็กๆจะได้รับพื้นที่ว่างเพียงพอในการสำรวจ ถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องยอมจำนนต่อความจริง ที่ยิ่งใหญ่กว่าที่พวกเขารู้อยู่แล้วในใจ มนุษยชาติกำลังถูกฉีกขาดออกจากกัน กลุ่มวิญญาณต้องการก้าวไปข้างหน้าอย่างมาก ในขณะที่คนอื่นๆยังคงติดอยู่กับความกลัว และการต่อสู้ดิ้นรน คุณอยู่ที่นี่ และผู้ที่มีความรู้สึกอ่อนไหวในระดับภายใน สามารถรู้สึกปวดร้าวจากการถูกฉีกขาดภายใน ฉันต้องการให้คุณถอยหนึ่งก้าวและมองสถานการณ์ทั้งหมดจากระยะไกลอีกนิด เพราะถึงแม้คุณจะเป็นส่วนหนึ่งของการเคลื่อนไหวทั้งหมดนี้ คุณก็ยังคงมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสำหรับตัวคุณเอง และฉันต้องการให้คุณรู้ว่าคุณเป็นใคร ลองนึกภาพว่าตอนนี้ คุณก้าวถอยหลังอย่างแท้จริง และรู้สึกว่ามีนางฟ้าองค์เดิมอยู่ข้างหลังคุณ เพียงข้างหลังคุณ ลองดูว่าทูตสวรรค์องค์นี้ได้รับผลกระทบจากความเจ็บปวดและความทรมานบนโลกใบนี้มากแค่ไหน ฉันขอให้คุณทำเช่นนี้ เพราะฉันต้องการให้คุณแยกแยะ ระหว่างความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานของมนุษยชาติ กับผู้คนรอบตัว ความเจ็บปวดของคุณ ตำแหน่งของคุณในทั้งหมดนี้ ฉันขอให้คุณปลดปล่อยความเจ็บปวดที่ไม่ใช่ของคุณออกจากทุ่งพลังงาน เพราะคุณจำเป็นต้องจำไว้ว่าคุณเป็นใคร และคุณต้องเป็นอิสระจากโลกนี้ เมื่อคุณรู้สึกเป็นอิสระอย่างสมบูรณ์ คุณสามารถมีส่วนร่วมกับโลกใบนี้ได้มากที่สุด รู้สึกอิสระที่จะเชื่อมต่ออีกครั้งกับความรู้สึกของการเป็นนางฟ้า คุณมักจะทำให้ตัวเองเล็ก คุณกำลังซ่อนความแข็งแกร่งที่แท้จริงของคุณ และไม่กล้าแสดงความสุข แสงสว่างในหัวใจของคุณ แต่ตอนนี้ฉันกำลังบอกคุณว่า ภารกิจของคุณคืออะไรบนโลก มันคือการเป็นนางฟ้าบนโลก คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนคนรอบข้าง คุณไม่จำเป็นต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมือง หรือกิจกรรมแบบนั้น สิ่งที่คุณตั้งใจจะทำที่นี่ ในฐานะ Lightworker คือการตรึงการสั่นสะเทือนบางอย่าง ฉันบอกคุณก่อนหน้านี้ ว่าขณะนี้มีกลุ่มวิญญาณต่างๆบนโลก และเมื่อคุณแสดงออกในโลกนี้ และเป็นตัวคุณเอง คนบางกลุ่มจะไม่ตอบสนองต่อคุณ อาจไม่สังเกตเห็นคุณด้วยซ้ำ แต่คุณไม่ควรกังวลกับเรื่องนั้น เพราะมีกลุ่มคนที่ตอบสนองต่อการสั่นสะเทือนของคุณอย่างมาก บางครั้งผลกระทบของคุณที่มีต่อสิ่งเหล่านี้อาจไม่ปรากฏให้เห็น คุณไม่ได้ตระหนักถึงมัน แต่ภารกิจของคุณ คือการเป็นจริงให้มากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้สำหรับการสั่นสะเทือนที่บริสุทธิ์ที่สุดของคุณ และทำในสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจ และมอบความสุขให้กับคุณจริงๆ โลกและธรรมชาติจะตอบสนองต่อการกระทำของคุณ ฉันได้รับแรงบันดาลใจจากมนุษย์ที่ติดตามจิตวิญญาณของพวกเขา จำไว้ว่ามีการเชื่อมโยงระหว่างเรา เป็นอิสระจากสังคมมนุษย์ การมีอยู่บนโลกอย่างแท้จริง คือการเชื่อมต่อกับฉัน รู้สึกปลอดภัยในร่างกาย รู้สึกอิสระที่จะเป็นตัวของตัวเอง ดังนั้นคุณสามารถถอยออกมา มองโลกมนุษย์จากระยะไกล คุณไม่จำเป็นต้องเป็นนักรบต่อสู้เพื่อโลกใหม่ งานของคุณละเอียดกว่านั้น และคุณได้รับอนุญาตให้มีความสนุกสนานมากขึ้น แม้ว่าจะมีความทุกข์ยากและความยากลำบากอยู่รอบตัว พลังแห่งความสุข รอยยิ้ม และการทำเรื่องตลก เป็นที่ต้อนรับบนโลกนี้ ฉันอยากจะปิดท้ายด้วยการขอให้คุณนึกภาพว่าคุณอยู่ที่ไหนสักแห่งในธรรมชาติที่คุณชอบ บางทีคุณอาจเห็นตัวเองเดินไปตามชายฝั่งทะเล เดินและนั่งอยู่ในป่า ในจินตนาการของคุณ สัมผัสชั้น สัมผัสดิน ผืนทราย แผ่นดิน สัมผัสความรู้สึกที่มีต่อผิว สัมผัสมือ หรือสัมผัสลมบนผิว คุณเป็นสิ่งมีชีวิต ร่างกายมีพลังงานมากมายที่ไม่ใช่กายภาพ ฉันต้องการเลี้ยงดูคุณ ไม่ใช่แค่ในระดับร่างกาย แต่ยังรวมถึงพลังงานทั้งหมดของคุณ นั่นคือของขวัญของฉันสำหรับคุณ ฉันต้องการให้คุณสัมผัสกับความสุข ความสุขของการอยู่ในร่างกายมนุษย์ ฉันต้องการให้คุณรู้ว่าคุณมีความยินดีอย่างมากบนโลก คุณกำลังแบกพลังงานของโลกใบใหม่ไว้ในตัวคุณ นั่นคือทั้งหมดที่คุณต้องทำ พกพาไปด้วยความภาคภูมิใจในตัวคุณ ขอขอบคุณ ฉันรักคุณเสมอ